ทีนี้ไปแลกการพูดคุยเรื่องของปัญหาทางภัยการเงินกันบ้างค่ะทางธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคใต้เนี่ยก็ได้ดึงตัวแทนนักศึกษาแล้วก็สื่อมวลชนในจังหวัดสงขลารวมกิจกรรม Focus Group ค่ะพูดคุยปัญหาเรื่องของการเงินเสริมช่องทางสื่อสารให้เข้าถึงทุกกลุ่มวัยค่ะ ศูนย์คุ้มครองผู้บริการทางการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคใต้จัดกิจกรรม Focus Group กับแบงก์ชาตินะคะที่ห้องประชุมชั้นสาม Co-working Space in หาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเพื่อพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างการจัดกิจกรรมให้กับตัวแทนนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยต่างๆแล้วก็สื่อมวลชนจากหลายสำนัก
อืม
มารวมพูดคุยกันในกิจกรรมครั้งนี้เพื่อจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการสื่อสารภัยทางการเงินผันผรือให้เข้าถึงประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพในการสร้างแนวทางแล้วก็แก้ปัญหาต่อไปค่ะ
ค่ะ สำหรับบรรยากาศการร่วมกิจกรรมของนักศึกษาและเหล่าสื่อมวลชนค่ะก็เป็นไปอย่างสนุกสนานนะคะแล้วก็เต็มไปด้วยความคิดเห็นซึ่งผู้จัดกิจกรรมค่ะก็ได้แบ่งกลุ่มผู้ร่วมเนี่ยทุกคนออกเป็นสามกลุ่ม
อืม
ในการรวมวงแลกเปลี่ยนประสบการณ์ภัยทางการเงินไม่ว่าจะเป็นการโดนหลอกให้โอนเบี้ยเนี่ยผ่านทางโทรศัพท์การส่งลิงก์หลอกให้เข้ากลุ่มไลน์ต่างๆการแอบอ้างเอารูปคนอื่นมาสร้างตัวตนใช้เป็นช่องทางในการหลอกลวงค่ะซึ่งรูปแบบของการโดนแอบอ้างเนี่ยมักจะสอดคล้องไปกับพฤติกรรมของแต่ละบุคคลในเรื่องของการใช้โซเชียลมีเดียที่เป็นช่องทางที่ได้รับความนิยมในยุคปัจจุบันค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการพูดคุยในเรื่องของแนวทางการแก้ไขปัญหาแล้วก็การป้องกันภัยทางการเงิน
อืม
ให้เข้าถึงทุกกลุ่มได้มากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในกลุ่มของผู้สูงอายุที่ไม่ได้ใช้บัญชีโซเชียลมีเดียผ่านการใช้สื่ออื่นๆไม่ว่าจะเป็นสื่อสิ่งพิมพ์สื่อวิทยุหรือว่าโฆษณาในโรงภาพยนตร์รวมทั้งการใช้วิธีพูดแบบปากต่อปากของคนในชุมชนผู้นำชุมชนหรือว่าอสมที่จะสามารถเข้าถึงชาวบ้านเข้าถึงผู้สูงอายุเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้รู้เท่ากันแล้วก็ได้รู้จักระวังไม่ให้เกิดภัยทางการเงินขึ้นกับตัวเอง
ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าเกิดใครประสงค์จะร้องเรียนหรือว่าแจ้งเบาะแสหรือว่าสอบถามเรื่องอื่นนะคะก็สามารถติดต่อได้ที่สายด่วนแบงก์ชาติค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์หนึ่งสองหนึ่งสามขึ้นอยู่บนหน้าจอแล้วนะคะหรือว่าจะเข้าไปได้ที่หน้าเว็บไซต์
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท หนึ่งสองหนึ่งสาม ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นั่นเองค่ะ
นี่นะคะถือว่าเป็นการกิจกรรม Focus Group นะเพื่อมาแลงกันว่าภัยทางการเงินตอนนี้เนี่ยมีรูปแบบไหนบ้างเราจะได้เตรียม่การป้องกันแล้วก็แก้ไขได้อย่างทันท่วงทีค่ะ
อืม ใช